แต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึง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 ตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊กแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึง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 ตะละแลกแต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊ก
อยู่สีอะไรคะเนี่ยสีอะไรคะ
แต๊กตึง
สีอะไรดรัมเมเยอร์สีอะไร
ดรัมเมเยอร์สีเขียวแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊กแต๊ก
ดรัมเมเยอร์อะไรทำกันนะ
แต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กแต๊ก